ไถนา ปั่นหญ้า เกี่ยวอ้อย แก่อ้อย ต้องนี่เลย รถแห่ทีมออดิไทย เครื่อง 3,500 แรงม้า
มันแห้ง
ม้าน้อยเด้อพี่น้อง
โอ้ แต่ละอย่าง
พี่น้องบ่ต้องไปขับให้มันฮ้อน
60 แรง
นั่งบังคับรีโมทอยู่ในฮ่ม เชื่อมต่อโดย Wi-Fi แอม
อันนี้ 60 แรง
Wi-Fi แอม 5 บาท โหลดภาพกับบ่ขึ้นเด้อพี่น้อง
บุหรี่นี่วะ
มีปัญหาไหมสำหรับปัญหาอินเทอร์เน็ต เล่นเน็ตไม่มี ไม่มีสัญญาณ ไปที่นี่เลย บ้านแก่งโกสุม สัญญาณบริการกระจาย Wi-Fi อินเทอร์เน็ต เพียงท่านซื้อ 5 บาทเล่นได้ 1 ชั่วโมง 10 บาท
แต่มันมีคนซื้อ 5 บาท
แถมอีก 20 นาที นี่เลย M Wi-Fi เน็ต 5 บาท สัญญาณภาพไม่มี
โอ้
เปิด
แต่ละมือ
โซ่สิโดนแล้วเบิดพอดีเงิน 5 บาท
คุณไม่มีสิทธิ์สัมผัสคำว่า 4K ครับผม
ได้แค่
360p
ได้แค่ 144
เออ
ก็คือโทรหากันเด้อเที่ยนี่ ภาพมาก่อนนี่ วางไหนว่าซั่นว่า ขาเข้าหนึ่งนี่ขากัน วางไหนว่าซั่น
ธรรมดา
บ่ได้เซาใส่ลายมือนี่ นี่เลย M Wi-Fi
ไล่เดือนหลวงผมว่าจะมีโทรศัพท์
เพียงแค่ท่านติดต่อมาในแฟนเพจ ขอรหัส Wi-Fi ใช้ได้เป็นบางเทื่อ
คัด